โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอะไร สวัสดีนะคะ ลืมสวัสดีนะคะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้นะคะ นี่คือที่เขาที่เขามาส่งเมื่อเช้านะคะ ที่เขามาส่งเมื่อเช้าตอนประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ แล้วก็ ตอนนี้คือ คุณสาไปทำงานนะคะ ก็เลยคุณเมียก็เลย จะขอลองประกอบเองนะคะว่า เราอะ จะประกอบ ตัวเนี้ย ได้เองไหมนะคะ เดี๋ยวมาคอยดูค่ะว่าเราจะทำได้ไหมนะคะ ถ้าคุณสาไม่อยู่บ้านเนี่ยจะ สามารถไหมนะคะ มาดูกันว่ามันเป็นอะไรนะคะ แต่ก็น่าจะรู้แล้วแหละ เป็นชั้น ที่ตั้งกระถางต้นไม้นะคะ เพราะว่าที่มีอยู่อ่ะ มันมันใหญ่เทอะทะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู จะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็เอา เอาชั้นอันนั้นเข้าไปในโรงเก็บของนะคะ โอ้ยจะทำได้ไหมเนี่ย มา ช่วยกันประกอบนะคะ ว่าจะ สามารถทำได้ไหมนะคะ แม่บ้านแม่บ้านไทยในต่างแดนนี่จะสามารถทำเองได้ไหมเนี่ย จะลองทำดูนะคะ ว่าจะได้ไหม อะไรวะ จะทำได้ไหมเนี่ย <laughs> น้ำหนักดีจัง หนักดีจังเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันประกอบนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบ มันจะเป็นเหมือน อุ้ย มันจะเป็นเหมือนรูปที่เขาให้มาไหมนะ มันก็ต้องได้สิ ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวมาช่วยกันประกอบนะคะว่าจะทำได้ไหมนะคะ แม่บ้าน แม่บ้านอยู่บ้านคนเดียว แล้วก็นี่เลยค่ะ จะสามารถทำได้ไหมนะคะ <laughs> เอ้ย อุ้ย มีน็อตด้วย มีน็อตด้วย อืม คัตเตอร์น้อยนี่ก็ใช้ประโยชน์ได้ดีจังเลยนะคะ เป็นคัตเตอร์ที่เอาไปเก็บเห็ด <laughs> ใช้ไปเก็บเห็ดนะคะ ไม่ได้มีแบบมืออาชีพเหมือนคนอื่นเขานะ เพราะว่าเก็บเห็ดก็แบบมือสมัครเล่นนะคะ อันนี้เราจะมาประกอบดูก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่า เพราะว่า โอ้โห บุตรดา โอ้ ทำไมมันเยอะขนาดนี้ จะสามารถไหมเนี่ย โอ้ไม้แบบ ไม้ก็เป็นไม้แบบ ไม้ลางแบบ อ๋อ เป็นเหมือนแบบไม่ค่อยทนนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าวางกัน โอ้โห ดูเขานะคะ เขาจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ มีคู่มือมาให้ มีถุงมือมาให้ด้วย โอ้โห แบบ อะไรจะขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีถุงน็อตมาให้สองตัว นี่แหละคือ มันจะได้ไหมนะคะ มันจะรอดไหมนะ โอ้โห แบบ อืม ดูซิ ดูซิ ต่างประเทศนี่มีแบบ น่าประทับใจมากเลย เดี๋ยวนะ ใส่ดูซิ ก็ free size นะคะ อุ้ย ดูท่าดูทางนะคะ เหมือนแบบ เหมือน เหมือนฉันจะทำได้เองนะคะ เหมือนจะทำได้เอง อะไรอย่างงี้ แต่นะ โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย แต่ละ แต่ละ <laughs> ถอดออกก่อน <laughs> เหมือนจะทำไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวต้องลองนะคะ ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็นะ ตายแล้ว ตายแล้ว จะยังไงต่อไป โอ้ย ทำไมเยอะจังอะ โอ้ย เยอะอะเยอะ <laughs> ตายแล้ว อีฉันจะทำได้ไหมเนี่ย หนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งชิ้น สองชิ้น อุ้ย สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น อุ้ย แล้วก็อันนี้ตัวเกี่ยวนะคะ อุ้ย หกชิ้น เจ็ดชิ้น แปดชิ้นนะคะ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย แปดชิ้น แล้วก็อันนี้สงสัยเป็นขาขาเป็นขาเขานะคะ โอ้ย อันนี้สี่ชิ้นนะคะ ชั้นนั้น ชั้นนั้นแปดชิ้น แล้วก็ไม้ตัวตั้งที่เป็นขาเนี่ยค่ะ สี่ชิ้นนะคะ ห้าชิ้นหกชิ้นนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชิ้นนะคะ นี่อะไร อ๋อ สิบเอ็ดชิ้น ตัวนี้จะเป็น เป็นฐานตั้งนะคะ เป็นฐานตั้งแบบนี้ สิบเอ็ดชิ้นนะคะ อุ้ยจะไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าไหว <laughs> แต่จะลองดูนะคะ ขอลองดูก่อน ลองดูซิ อุ้ยจะไหวไหมอ่ะ โอ้ยเก่งยังไงก็ไม่น่าไหวนะ แต่คนอื่นก็น่าจะทำได้แหละ โอ้ย มันไม่ง่ายเลยเนี่ย อืม โอ้ย อุปกรณ์ก็แบบเพียบพร้อมนะ แต่อีฉันก็ไม่น่าจะทำได้นะ สงสัยต้อง แหม จะแบบสาวไทยอยู่ที่ไหนก็ทำได้ ทำอะไรเองได้ ถ้าคุณสามีไม่อยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ณ ณ ขั้นตอนนี้นะคะ จะแบบ ขอปิดวิดีโอไว้ก่อน จะลองทำเองนะว่าจะได้ไหม เดี๋ยวมาคอยติดตามคลิปวิดีโอหน้านะคะว่า จะทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สาวไทยอย่างอีฉัน จะสามารถประกอบที่ตั้งต้นไม้นี้ได้หรือเปล่านะคะ มาคอยดูคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ คลิปนี้มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย ยากอยู่นะคะ <laughs> อาจจะเก่งจะทับยังไงก็นะ อีฉันว่าไม่น่ารอดนะคะ แต่ก็จะลองดู อ่ะ แค่นี้ก่อนละค่ะ ไปแล้วค่ะ
และนี่นะคะก็คือทุกชิ้นที่มีนะคะ โอ้